สำหรับผมนะครับ ผมจะเลือกเป็นการเปลี่ยนตัวเองเพื่อสังคมค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำยาก
ลิลลี่ อะทิตยาใจเที่ยง มิสแกรนด์เจ้าของฉายาหนีเมียมาประกวด ก็เพราะว่าเขาเนี่ย ไม่ใช่เขาครับ เธอเนี่ย เป็นนางงามสาวหล่อนะ ลุคเธอเนี่ยผมสั้นเดินทีเนี่ยแข็งแรงเบ่งกล้ามครับ ลิลลี่ อะทิตยา นางงามวัย ยี่สิบ ปี ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียครับ เธอเนี่ยเดินสายประกวดนางงามมาแล้วหลายเวทีครับ ไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์ชุมพร มิสแกรนด์สงขลา สองพันยี่สิบห้า และล่าสุดที่กำลังเป็นไวรัลก็คือมิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบห้า แม้จะไม่ได้รับตำแหน่ง แต่ก็สามารถทะลุเข้าถึงรอบ สิบ คนสุดท้าย ด้วยคาแรคเตอร์ที่ดู contrast ครับ ลุคเนี่ยออกเป็นทอมครับจนได้ฉายาหนีเมียมาประกวด แต่ว่าความเซ็กซี่ที่อยู่ภายในเนี่ย ก็ยังแผ่ออร่าออกมาครับ งานนี้เนี่ยทั้งสวยทั้งเท่ฮะ ก็เลยกลายเป็นไวรัลที่คนเนี่ยแชร์สนั่นโลกโซเชียลเลยนะฮะ
อะทิตยาใจเที่ยง มิสแกรนด์เทพา
ลิลลี่ อะทิตยาใจเที่ยงครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องลิลลี่ด้วยนะคะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดค่ะ คว้ารางวัลพิเศษจาก เอ็น เค เค Skin ไปครองนะคะ